พอนะคะตรงกลางค่ะเดี๋ยวกล้องงานด้านบนนะคะพี่
กล้องงานยกมือ
ยกมือค่ะ กล้องงานค่ะด้านบนเลยค่ะ
โอเค โอเค
เรียบร้อยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
โอเคสองเด็กอยู่ก่อน
ไว้เจอกันครับ
สองลูกอยู่ก่อนค่ะ
อ่ะโค้ชขยับเข้าไปตรงกลาง
ขยับตรงกลาง
ส้มนั่นแหละ
เจมส์โค้ชเขา สองเด็กพร้อมนะ
อ่า
โอเคเอาเริ่ม
อ่าฟัง
ไปแล้วนะคะไปค่ะ
ฟังกันต่อเนื่องเป็นไงบ้างคะแบบจากคอนเสิร์ตมาก็ปุ๊บนี่เลยงานต่อเนื่อง
ใช่ครับ ก็ดีใจที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Cherry Tag อีกปีนะครับ
เออ
ใช่ก็ดีใจดีใจครับแต่ตัวแฟนๆมาเต็มเลยวันนี้หนาแน่นเลย
ห้างแตกนะคะ
อะไรครับ
ห้างแตกค่ะ
ห้างแตกห้างแตก
ไม่แตกหรอกไม่แตกหรอก
ห้างแตก
ไม่แตกหรอกไม่แตกหรอก
ครับผม
แต่โค้ชหายป่วยยังเอ่ยแฟน
อ่า
อะไรครับ
เป็นห่วงไม่สบายอะไรเงี้ย
อาการป่วยของเราอัปเดตหน่อย
อ๋อ อัปเดตใช่ไหม ก็ หายดีแล้วครับ ตอนนี้ก็ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอครับ ก็ไข้ขึ้นสูงครับ 39.1 แล้วก็ด้วยความที่
โอ้เดือดแล้วมั้ง
ใช่ด้วยความที่ป่วยด้วยครับ เป็นไข้หวัดด้วย แล้วก็ คือไข้เนี่ยไปพีคตอน บินกลับจากที่เกาหลีครับ ก็เลยแบบว่าหูก็ทะลุเลือดออกด้วย ก็เลยคือแบบ
อะไรเลือดออก
เออ หูทะลุหูเลือดออกอะไรเงี้ย
หูทะลุ
ใช่พอไปตรวจที่หมอเขาบอกว่าเออหูเลือดออกด้วย แล้วก็ถึงว่านอนน้อยด้วยพักผ่อนไม่พอด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบมันบวกกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยต้องมีเหตุทำให้เออไปนอนโรงพยาบาลต้องไป รักษาตัวให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อให้ยาแบบยาไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยครับใช่
ถือว่าเป็นการป่วยที่หนักที่สุด
หนักหนักก็คือหนักมากเลยคือไปตรวจคือพอลงเครื่องจากเกาหลีปุ๊บคือผมก็ไปโรงพยาบาลเลยครับแล้วก็ไข้ขึ้นสูงนั่นแหละแล้วก็หมอบอกว่าให้นอนโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจก็เจอไข้หวัดใหญ่ครับก็เลยต้องจริงๆก็คือต้อง cancel งานที่กำลัง จะทำอยู่เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปติดคนอื่นด้วยก็ขอโทษลูกค้าที่ cancel งานไปด้วยมีงาน น่าจะเป็นคลินิกหนึ่งงานครับแล้วก็งานเป็นงานถ่ายพรีเซนเตอร์อีกหนึ่งงาน ซึ่งเออมันต้องไอ้นี่จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกงานหนึ่ง
ต้องเลือด
แต่เห็นบอกว่าจริงๆมีไข้มาหลายวันแล้วแต่ก็ฝืนมาเรื่อย
ครับก็ไม่ได้มีไข้มาหลายวันแต่ว่ารู้สึกว่าป่วยมาตั้งแต่ช่วงซ้อมคอนเสิร์ตแล้วครับเพราะว่ามันก็แบบมันใช้ร่างกายเยอะแล้วก็หักโหมอะไรเงี้ย
เออแต่ได้ข่าวว่าคนป่วยคือซนมากจริงไหมเจมส์
ใช่
อะไรครับ
คนป่วยซนมาก
ใช่โซนเกิน
<laughs> ตอนซ้อมคือโฟร์ทจะเป็นคนที่เรียกว่าอะไร energy เยอะอยู่แล้วครับผมแล้วก็เวลาที่ป่วยก็ยังเยอะกว่าคนปกติอยู่ครับผม
ก็คือซน
ใช่แต่ว่าเนี่ยก็ข้อดีก็คือจะหายแบบหายเร็วแล้วก็แบบสุขภาพคือโฟร์ทเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วครับผมจะมีน้อยมากๆที่จะเห็นเป็นอย่างนี้แต่ว่าพอเป็นทีนึงก็เนี่ยหนักเลยอืม
ใช่ ใช่
ๆแต่เห็นบอกว่าแม่บอกว่าแบบก็
ก็ยังไม่หยุด
อยากที่จะออกจากโรง
อยากจะออกอย่างเดียวโรงพยาบาล
ใช่เออ
คือบอกว่า
มัน
ก็
ยังไม่แบบ
ไม่สนุกอ่ะ
ไม่ ก็เรื่อง ก็ผมก็หมายถึงว่าผมก็เป็นห่วงเรื่องงานด้วยเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะ ไป cancel บางทีเขาก็ทำงานมาล่วงหน้าแบบว่าเตรียมงานกันกันหนักอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะไป cancel เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าหมอบอกว่าไม่ใช่แค่ตัวเองครับไม่ใช่แค่ตัวเองไหวหรือไม่ไหวแต่ว่าเราต้องเป็นห่วงส่วนรวมด้วยเพราะว่าเราเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอซึ่งมันระบาดแล้วมันติดเชื้อได้ง่ายอะไรเงี้ยไม่อยากให้ไปติดคนอื่นด้วยแล้วก็อยากให้พักผ่อนแบบจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้พักผ่อนแล้วครับ หลายวันนี้
พร้อมทำงานเต็มที่
พร้อมทำงานเต็มที่ครับเพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่ได้คุยกับใครด้วยแล้วก็แบบว่าพักรักษาแล้วก็สังเกตร่างกายตัวเองว่ามันต้องนอนมันต้องพักผ่อนจริงๆแต่ตอนนี้ก็คือแบบพร้อมแล้วแต่อาจจะยังไม่เต็มร้อยนะเพราะว่าเพิ่งฟื้นตัวแต่ว่าก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
หาย
แล้วมันหายเพราะดอกไม้เขาจริงเหรอ
ได้เพราะเรา
หายเพราะดอกกุหลาบขาวจริงไหมคะ
เป็นกำลังใจแล้วกัน
เจ้าของดอกเจ้าของดอกไม้ล่ะ
ถ้าหายเพราะดอกไม้อาจจะเป็นซูเปอร์แมนแล้วอาจจะไม่ได้แต่ว่าก็หายเพราะสายน้ำเกลือแล้วก็ยาที่หมอให้แหละแต่ว่าก็กำลังใจก็สำคัญก็มีกำลังใจ
อ่าแล้วก็อยากเป็น อ่ะยังไงคะ ยังไงคะกำลังใจ
กำลังใจ
เราก็ห่วงใยตลอด
ยังไงคะกำลังใจ
จะเขินทำไม
ยังไงคะ
เออ
ก็ให้เป็นกำลังใจ
เออ
อ้าวพี่พูดผิดตรงไหนก็ยังไงคะกำลังใจ
คือไม่ได้ ก็ไม่ได้ให้หวังอะไรเป็นยาอะไรขนาดนั้น
เออ
เป็นยาใจแล้วกัน
เอ
อ่
เออ
เออถื
าดี
อ
อว่าเป็นกำลังใจเป็นยา
ดีนะ
เดี๋ยวนะพร้อมแล้วนะ
เออ
พร้อมแล้วฝั่งนี้พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เพราะ
พร้อมแล้ว
ยาใจแล้ว
ถ้ากินแล้วหายนี่ก็น่าจะแปลกอยู่
เออยายใจ เออ
แต่ก็นั่นแหละก็ไม่เรียกว่าอะไรเพื่อนไม่ค่อยป่วยบ่อยไงแล้วเห็นป่วยทีนึงก็ป่วยหนักก็เลย
ได้ ใช
ให้เป็นกำลังใจ
่
ตอนแรกเจมส์ตกใจไหมที่แบบอยู่แบบ
แล้วกัน อะไรครับ
เป็นห่วงไหมคะ
โอ้แบบเออป่วยเข้าโรงพยาบาลขนาด
ตุ๊บเข้าลงมา
อ๋อก็ คือผมแทบไม่เห็นอาการของโฟร์ทเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะโฟร์ทก็เป็นคนสู้ไง <laughs> ใช่แล้วแต่ว่าพอเป็นทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันตอนที่รู้ว่าโฟร์ทเข้าโรงพยาบาลพี่เอิญโทรมาบอกว่าเอ้ยโฟร์ทเข้าโรงพยาบาลนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยส่งดอกไม้ไปให้ครับผม
ได้สู้สู้
ขอให้หายไว
เพราะจริงๆคนที่ป่วยบ่อยน่าจะ
เจมีไนน์
เออใช่
ๆแต่ผมว่าคือผมจะเป็น feel ป่วยแบบ ป่วยเป็นระยะระยะแบบไม่ได้ admit ไง
อ่า
เออ
ผมป่วยแบบป่วยทุกวันอยู่แล้ว <laughs> เออวันนี้ก็ป่วยวันนี้ก็กินยาใช่แต่ก็คือแบบเรียกว่าอะไรคือมันจะไม่ได้หนักแบบขนาดเข้า
เออ
admit ผมชีวิตนี้ไม่เคย admit เลยครับผม ก็เลยจะเป็นป่วยคนละแบบกันใช่
อย่างนี้ต้องดูแลตัวเองกันมากขึ้นไหมคะเพราะว่างานตอนนี้ก็ยังเยอะ
ก็เยอะ
ก็ที่จริงดูแล หนักพอสมควรนะครับผมก็ ดูแลตัวเองผมคิดว่าผมดูแลตัวเองนะแต่ว่า
เรื่องดูแลตัวเองไม่ต้องห่วง
ก็มันเป็นเรื่องไม่คาดฝันที่มันจะเกิดขึ้นที่มันเป็นแบบไข้หวัดอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เกิดจริงๆแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ดีครับจะได้มีเวลาพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ย
แสดงกล้ามโตแค่ไหนก็แพ้ไข้หวัด
ใช่ กล้ามอาจจะสู้ไข้หวัดไม่ได้
เออ
ไข้หวัดมันแต่ว่าตอนนี้กล้ามสู้ได้แล้ว
เออ
กล้ามชนะมาแล้ว
นี่คือเรียกว่าร่างทองแล้วนะคะสมบูรณ์เลยยังคะ
เออ
ยังยังยัง
อุ้ย
ยังอีกเหรอโอ้โห
ยังอีกเหรอ
มันจะเป็น The Hulk เลยมั้ง
ข้างๆบอกยังอีกเหรอ
ยังยังยัง
คือ โค้ชอยากฟิตมากกว่านี้เหรอคะ
ก็อยากสุขภาพดีแหละครับใช่อยากสุขภาพดีไม่ได้แบบว่าอยากแบบ เคร่งอะไรขนาดนั้นผมรู้สึกว่าร่างกายมันต้องแบบมันต้องสายกลางอะมันต้องไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป ใช่ครับ
ถามย้อนไปคอนเสิร์ตนิดนึงหน่อยค่ะแบบช็อตแบบขโมยจูบอ่ะ
ค่ะ
นะ
อะไรครับ
ที่แบบว่า
สองวันที่
ท้ากันอ่ะเออ
อ๋อ
เออ
ทำไมเจมยัง
เจมเป็นอะไร
นักข่าว
เขินอ่ะเออ
เป็นสาววายแล้วปะเนี่ย
เออครั้งนี้นักข่าวรอฮอปหรืออะไร
เออเตรียมตัวเลยนะ
เป็นสาววายแล้ว
คำถามรอฮอปอย่างเดียว
ตอนอยู่บนเวทีเห็นไม่ชัด
moment นั้นยังไง
อะไรนะ
ตอนอยู่บนเวทีเห็นไม่ชัด
เห็นไม่ชัด
ก็
เห็นไหมคะ
เห็นไหมซูมลองไปลองตอนนั้นเน็ตอาจจะไม่ดี
เออ
เออลองเออลองซูม
ไม่ซูมไม่ซูมดู
แต่ตอนนั้นโพสต์ยังไงคะแบบจะแกล้งหรือว่า
ดู
ไม่ได้แกล้งหมายถึงว่าเป็นบทที่เขาเตรียมมาอยู่แล้วที่เราต้องทำ
อ๋อ
ไม่ได้แบบว่าเป็นความ
ไม่ใช่ใช้หน้า
เหรอ
หรอแต่ว่า
ที่ในการ
อ้าวใช่เป็นบทที่ไม่เคยบอกไว้
อาการเจมส์คือแบบไฟช็อตมากเลยนะ
เขินอ่ะ
อะไรนะครับ
อาการเขาคือแบบไฟช็อตมากเลย
วันแรกวันแรกวันแรก
หรือว่าผีเข้าหอมแก้มเสร็จแล้วหรือว่าผีเข้า
<laughs> มันเป็นยังไง
อยู่ดีๆไปเด้งพื้นเลยตกใจหมดเลย
เจมีไนน์มันเป็นยังไง
ทำไมอาการมันเป็นหนักขนาดนั้นล่ะ
อะไรนะ
เออ
คุณ
ผมก็ react ไงมันเป็น react ที่จริงใจ
อ่า
ปกติคนโดนหอมก็ต้องเป็นอย่างนี้กันทุกคนเป็นเรื่องปกติ
หรอ
ก็ไม่นะ
มันใหญ่มากเลยนะ
<laughs>
คุณเล่นใหญ่มากเลยนะ
ตัวใหญ่มาก
เออมันเป็นเรื่องปกติของผม
อ๋อ
อ๋อ
เออ ไม่จริงอ่ะวันที่สองที่คุณหอมเขา
นั่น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 
เออ
นั่น หน้าแดงแล้วเรา
เออ
วัน
พอ
เอาละ
ที่สองที่คุณหอมเขาเขาไม่เป็น
อ่
ใช่
ก็
า
ไม่มีเสียทรงเลยอ่ะ
เขาแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งเหรอเขากล้ามใหญ่เขา
เขาไม่เสียทรงเลย
กล้ามใหญ่เขาเรียกว่าอะไรไม่เซไง
อะไรครับ
เขาไม่เซ
ผมเออผมเซ
ไม่แต่เพื่อนๆแซวว่าไม่ค่อยเห็นเจมเป็นคน
ใช่ moment
ส่วนใหญ่จะเป็น
อ่า
แล้วมันทำไม
มันน่ารักมันน่ารักมันน่ารัก
มันน่ารักอยากเห็นบ่อยๆอยากเห็นบ่อย
แล้วคุณจะกดกบเกลื่อนทำไมล่ะคะ
เออมันน่ารัก
ก็
ๆตรงนี้ได้ไหม
ว้าย
นั่นนั่นนั่น
สาววายอีกแล้วสาววาย
แต่ว่า
อ่ะแต่ว่าแฟนๆก็ฟินเราก็รู้สึกโอเคเนาะทุกคนชอบ
เราก็รู้สึก
ก็ดีใจดีใจที่คนทุกคนมีความสุขผมว่ายินดีทำ
โอเค เออ
ใช่ทำ อะไรนะครับ
ไม่ได้ดีใจ
ผมว่ามันต้องมีบ้างแหละ
พูดมาพูดมายังไง
ไอ้เนี่ยแน่
แม่
ได้คำตอบที่ต้องการ
วันนี้วันพระแหละ
แล้วมีความสุขมวลรวมก็มีความสุขมวลรวมก็มีความสุข
วันนี้วันพระเหรอครับ จริงปะเนี่ย
ค่ะ
ใช่
แต่ก็น่ารัก
มีความสุขมีความสุขมวลรวมก็มีความสุขใช่
เป็นยังไงบ้างวันนั้น2 วัน
ใช่ใช่เอา
2 วัน
จากคอนเสิร์ตมาประสบความสำเร็จมากรู้สึกไงบ้างคะ
เออ
ดีใจดีใจครับดีใจมากมันเป็นคอนเสิร์ตรอบที่3ของเราที่เป็นแบบคู่นะสี่ด้วยสี่ด้วยครับแต่ว่าครั้งที่3ใน Impact Arena ก็เกินฝันมากๆใช่ก็หวังว่าถ้าทุกคนอยากจะดูปีหน้านะครับ
อ๋อ
เอ้ย
ใช่
ประกาศเลยเหรอ
ทุกคน
อันที่สี่เลยเหรอ
ประกาศวันเลยเหรอ
ประกาศเอ้ยใจเย็นๆให้เขาให้ปอนภูวินให้พี่จอร์จกวินให้เขาเล่นคอนเสิร์ตก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ก็ไม่แน่เหมือนกัน ไม่แน่เหมือนกันว่า
เจมี
มีหรือเปล่า
ว่าอะไรสักอย่าง
เจมก็อยากมีคอนเสิร์ตครั้งที่สี่
ครับผมใช่ใช่ใช่ก็คือเรียกว่าอะไรอ่ะเรื่องการเล่นคอนเสิร์ตนี่ไม่ถามพวกเรานี่เราพร้อมกันอยู่แล้วตลอดครับถึงแม้ว่าโฟร์ทจะไออยู่ตอนนี้แต่ว่าโฟร์ทก็พร้อมครับผมก็พร้อมครับผมก็
ใช่ พร้อมพร้อมพร้อม
แล้วแต่ว่าโอกาสจะเข้ามาหรือเปล่านั่นเอง
เอาดูปีหน้าดีกว่าเพราะว่าเราออกเพลงเรื่อยๆไงเพลงก็ไม่รู้จะไปโชว์ที่ไหนให้มันอลังการ
โชว์ตรงนี้ก็ได้โชว์ได้
อะไรครับ
โชว์ตรงนี้ก็ได้
โอ้โหมันไม่พอดิเดี๋ยวไมค์มันจะกวาดเกลี้ยงหมดเลย มันไม่พอ
ซึ่งก็มีซิงเกิลล่าสุดเนาะ
ไม่มันจะกวาดเกลี้ยง
อะไรครับ
ซิงเกิลล่าสุด
อ่ะขายของหน่อยอ่ะ
ใช่ครับก็เพลงใหม่ชื่อว่าเพลง
เรียกว่ารักได้ไหม
ใช่
Is this love
แล้วได้ไหมล่ะ
ได้
แล้วเรียกว่ารักได้ไหมล่ะ
ได้สิ
นี่เป็นคำถามเกี่ยวกับเพลงล้วนๆคำถามเกี่ยวกับเพลงล้วน
เออ แล้วมันได้ไหมล่ะ
สาววายแล้ว
ๆไม่นี่คำถามเกี่ยวกับเพลงล้วนๆเรียกว่ารักได้ไหมแล้วรักได้ไหมเรียกว่ารักได้ไหม
เออ
รัก
ล่ะ
ก็ต้องไปฟังกันดูนะครับผมที่
ได้ เออ
YouTube Riser Music
เฮ้ย
แล้วก็ streaming platform
เอ้ยดูดิ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไร
เรียกว่ากามได้ไหม
เรียกว่าจำได้
โอ้โห
เรียกว่าสาววายดีกว่า
อกไก่ที่กินมา
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
เอา insert หล่อๆไป
เอาเสื้อกลับมาปกติได้ไหม
ได้เลย
เอาเสื้อกลับมาปกติ
เด็กๆเด็กๆเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนขวาก่อนนะ ทีละฝั่งนะคะทีละฝั่งนะคะขวาก่อนลูก
ไปนู่นก่อน
เจ๊โป๊ต้องนี้นะต้องนี้นะ ค่ะกล้องนี้นะคะ โอเคค่ะกล้องนี้ โอเคขอบคุณนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง
แม่ต้องการผู้ชาย
โอเคนะคะ
เฮ้ย
อ่ะตรงกลางตรงกลางค่ะตรงกลางค่ะตรงกลางเลยสองคนตรงกลางครับ ได้ไหมคุณ ไปกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะลูกค่ะ1 2 3ค่ะ1 2 3ค่ะโอเคไปค่ะซ้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมสีนี้จะอยู่อีกนานไหม เอาเหรอ
ไปซ้ายแล้วนะ
เฮ้ยเขาใช้นี่
ซ้ายค่ะซ้ายลูก
เอาหนุ่มๆด้านนี้ลูกต้องนี้
กล้องนี้นะลูก กล้องนี้นะลูก
เอากล้องนี้ต่อ
ต่อนะ
ปัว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 เออ
กล้องนี้ด้วยนะ
ปัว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 
โอ้พี่เบลก่อนพี่เบล
ไปเสร็จกดก่อน
โอ้ยไม่สนใจไม่เห็นใจคนป่วยเลย
เอาในหัวหาย
คนป่วยก็ไม่เอาป่วยก็เหรอ
ไม่ป่วยแล้ว
ป่วยก็หล่อ
ป่วยก็หล่อนะ
โเจมส์ครับฝั่งนี้ด้วยครับ
เรียบร้อยนะอ่ะตรงกลาง
เจมส์พี่โฟร์ทต้องมีกันนะลูกพี่เจมส์ก็โอเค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 
แล้วก็แต่ละเจมส์ก็มีนะคะ1 2 3 1 2 3โอเคค่ะอ่ะตรงกลาง insert ทีวีค่ะ
ทีวี
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
พี่โฟร์ทจะตอบแบบไหน
ช่องวานช่องวานอยู่ไหน
ช่องวัน
ไหนวะ
ไม่ใช่เวิร์กพอยต์ มันสวมรอย
เฮ้ย
มันสวมรอย
เฮ้ย ไม่ได้เลยเฮ้ย ผิดกฎหมายนะเนี่ย
เวิร์กพอยต์มันสวมรอย
จับได้นะเนี่ย สมรอย
โอเคเอาน้องไป
ไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้ว
ครับ
บาย
ไปลูก